สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งมันสำปะหลังมันนาครับผม เป็นมันไร่นา นะครับ หลังจากที่ผม เอาน้ำเข้าร่องไป 3 มื้อที่แล้ว เอาน้ำเข้าร่องไป 3 มื้อที่แล้ว ดินก็มีความชื้นครับผม นะครับ ต้นมันสำปะหลังก็รู้สึกว่า สดชื่นขึ้นมาเลยครับเนี่ย นี่ครับ ปกติช่วงบ่ายนี่ ใบเขาสิเหี่ยว ใบเขาสิตก ใบเขาสิหดครับผม ช่วงบ่ายฮ้อนๆ นี่ ใบมันสำปะหลังนี่ เขาสิเหี่ยว เขาสิหด แต่ว่าของผมหลังจากที่เอาน้ำเข้าร่องไป 3 มื้อที่แล้ว ช่วงบ่ายผมมาสังเกตเบิ่ง บ่มีใบหดใบแบบว่าเหี่ยวเลยครับ ใบบ่ตกเลยครับ ใบยังแบบสดชื่นอยู่ตลอดครับผม นี่ครับ ได้น้ำเข้าร่องเข้าไป ตอนนี้ขนาด 3 มื้อแล้วน้ำยัง มีความชื้นอยู่ครับ ตรงร่องนี่ ผมก็ได้ขุดเบิ่งแล้ว นะครับ ผมสิขุดให้เบิ่งว่าความชื้นมันอยู่ระดับใดนี่ครับ ขุดไปแค่ ประมาณ 5 เซนนี่แหละครับ บ่ถึง 5 เซนนี่ก็เจอดินชื้นแล้ว ดินความชื้นแล้วนี่ นี่ครับนี่ นี่ดินที่มีความชื้นครับผมนี่ ดินที่มีความชื้น แต่ว่าหน้าดินมันก็ออกแห้งๆ น้อยๆ ครับผม แต่ว่าขุดไปแค่บ่กี่เซนครับผม เจอดินชื้นแล้ว นี่ครับ รากมันสำปะหลังเขาก็ได้รับความชื้นเต็มๆ ครับผม ครับ หลังจากที่ผมเอาน้ำเข้าร่องแล้ว ผมก็จะเอา ปุ๋ยครับผม ปุ๋ยเป็นปุ๋ยเกล็ด ปุ๋ยเกล็ดมาฉีดทั้งใบครับ ปุ๋ยเกล็ดฉีดทั้งใบ ปุ๋ยเกล็ดของผมก็ใส่ สูตรเสมอครับเนี่ย สูตรนี้ครับ สูตร 19 19 19 ผสมกับ 0060 ครับเนี่ย การตวงการใส่การผสมของผมกะ สูตรนี้สองช้อนครับผม สองช้อน อันนี้กะสิช้อนเดียวครับเนี่ย ใส่สูตรนี้ช้อนเดียว ใส่สูตรนี้สองช้อน นะครับ เป็นหยังผมค่อยผสมแบบนี้ก็คือว่า สูตรนี้นี่ต้องการให้เขา บำรุงต้นบำรุงใบครับผม บำรุงทุกส่วนนะครับ บำรุงราก บำรุงต้น บำรุงใบ สูตรนี้ก็บังคับให้เขา ลงหัวครับผม ให้เขาสร้างหัว ให้มันสำปะหลังนี่ลงหัวสร้างหัว นี่ครับ สูตรนี้ แต่ว่าผมใส่แค่ ช้อนเดียวพอครับ เดี๋ยว ฉีดเทื่อหน้าผมค่อยใส่ตัวนี้สอง ตัวนี้หนึ่งครับผม ตัวนี้หนึ่งช้อน ตัวนี้สองช้อน ข้างหน้าครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น สารจับใบครับ สารจับใบ เนี่ยครับ ผมก็มาฉีดช่วงแลงครับผม อันนี้ก็ 5 โมงกว่าแล้วครับ 5 โมง 47 เป็น 5 โมงแลงครับผม 5 โมง 47 ฉีดได้ครับผม ฉีดได้คือกันครับ เพราะว่าฉีดช่วงยามแลงหรือว่ายามคืนก็ได้ มันสิ พวกใบมันสำปะหลังนี่เขาสิเก็ สะสมอาหารครับผม กักเก็บอาหาร แล้วที่นี่เขาก็สิไปปรุงช่วงแดดออก มื้ออื่นเช้าช่วงแดดออกครับผม เขาจะไปปรุงช่วงที่ว่ามีแดดเนี่ยครับ อันนี้ก็ผมก็สิฉีดยามแลงครับผม ฉีดได้คือกันครับ นี่ครับ รู้สึกว่าสดชื่นขึ้นมาเลยครับ หลังจากที่ได้น้ำไป ตั้งแต่ปลูกมานี่ ผมก็ได้ฉีดปุ๋ยไปแล้วครับสามเทื่อ อันนี้ก็จะเป็นเทื่อที่สี่ เทื่อที่สี่เนี่ยครับ แต่ว่าต่อให้ฉีดปุ๋ยเป็น 10 ครั้ง 10 เทื่อนี่ ก็สู้เอาน้ำเข้าร่อง หรือว่าเอาน้ำมาหดมันนี่บ่ได้ครับผม หดน้ำเทื่อเดียวนี่ ดีกว่าฉีดปุ๋ย ใส่ปุ๋ย 10 ครั้งครับผม นี่ครับ ออกอาการเห็นๆ เลยครับ ตอนแรกนี่ ใบนี่สิออกเหี่ยวๆ ออกบ่เขียวครับผม ออกเหลืองๆ นี่ครับ หลังจากที่ได้น้ำ 3 วันที่แล้ว ที่ผมเอาน้ำเข้าร่องนะครับ เขาก็สิได้สดชื่นขึ้นมาครับผม ผมก็ได้เอาปุ๋ยเกล็ดมาฉีดทางใบนี่ครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ